วันนี้นะฮะตามคำเรียกร้องของทุกฝ่ายเลยเขาบอกให้พี่มอสพี่แจ๊ดนั้นทำเกี่ยวกับเซนไตตัวใหม่ล่าสุดหน่อยได้ไหม
ใช่ครับผม ใช่ฮะ
วันนี้เราเลยจัดให้เลย
ครับผม
กับขบวนการ Number One จูโอเจอร์
ไม่โกจูเจอร์
โกจูเจอร์เลยเป็นการฉลองครบรอบ
ครับผม
50 ปีนะครับ เดี๋ยววันนี้เป็นคลิปแปลกๆหน่อยแล้วกันเป็นคลิปเกี่ยวกับพูดคุยวิเคราะห์เกี่ยวกับเนื้อเรื่อง
อ่าครับผม ครับ เออ
ว่าเนื้อเรื่องจะออกมาทิศทางไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเรื่องย่อกันก่อนดีกว่านะครับ
อ่าครับผม อ่าครับผม
เมื่อยุคสมัยใหม่เนี่ยเกิดสงครามจักรวาล
เออทำไม โอ้โห
ห้ำหั่นกันระหว่างหุ่นยนต์เซนไตทั้งหมดเนี่ยมาต่อสู้กันเอง
มาแนวสงครามเลยเหรอโอ้โห
ผมไม่รู้ว่าเฮ้ยหุ่นยนต์เซนไตมาต่อสู้กันเองเพราะอะไรโดนปีศาจควบคุมหรือเปล่า แต่ว่ามันมีหุ่นยนต์รอดอยู่ตัวหนึ่ง
ก็คือ
เทนกะสวอต
เทงกะซอสเออ
คือตัวนี้เนี่ยคือแบบแทบจะปราบหุ่นยนต์ทั้งหมดเลย
โอ้โห number one จริงๆ
เป็น number one มาก และเขาเนี่ยคือจุดสูงสุดของหุ่นยนต์เซนไตทุกตัว
โอ้โห โดยการเหยียบย่ำรุ่นพี่โอ้โห
อยู่ข้างบนสูงสุดเลยและเขาเนี่ยไม่ไหวแล้ว
อะไรเนี่ย อ่าทำไมฮะ
พลังเขาเยอะเกินไปเขาต้องผนึกตัวเอง
อ๋อ โอ้โห
เขาอยู่ในฐานะพระเจ้านะเขาต้องผนึกตัวเอง
อ่าครับผม เออ
แล้วก็แบ่งพลังเนี่ยให้เป็นแหวน แหวนทั้งหมดเนี่ยให้กระจัดกระจายออกไป
อืม
เพื่อให้แหวนนั้นไปตามหาผู้ที่ถูกเลือก
อ่าครับ โอ้โห
แต่ว่ามันจะมีองค์กรอยู่องค์กรหนึ่งครับคุณแจ๊คฮะ
อะไรยังไงฮะ
ชื่อว่าองค์กรบีดัน
ประมาณนี้ผมก็อ่านเสียงไม่ค่อยถูกแล้วกัน
มันบีดอนบีดอนอะไรสักอย่างแหละเดี๋ยวรอ
เออครับ
official ประกาศอีกทีแล้วกัน
ใช่ฮะ
ว่าจะเป็นตัวอะไรกันแน่
เออ
ที่เขาเนี่ยจะปลุกคืนชีพตัวของเทนกาซอสเนี่ย
เออครับผม
ขึ้นมาไง แต่ว่าไม่ได้ไง
อ่าครับผม
เพราะว่าแหวนเนี่ยมันเลือกผู้คนมาแล้ว
อ๋อมันเลือกมา
มนุษย์ที่ถูกแหวนเลือกมานั้น มันจะมีการแข่งขันเขาเรียกว่า
เออโห เออ
Ring Battle
โอ้โห
เพื่อให้ความปรารถนากลายเป็นจริงของผู้เป็น
โอ้โห
number one เท่านั้น
อ่าครับผม
นำไปสู่การกำเนิดขบวนการใหม่ล่าสุดณตอนนี้นะครับ
เออ
Number one Go Jujer
โอ้โห
นะครับนี่คือเนื้อเรื่องย่อคร่าวๆนะครับ
ฟังคร่าวๆมันจะเหมือนเป็นการแข่งขันกันซะมากกว่าอะไรประมาณนี้นะ
ว่าใครเป็นที่หนึ่งใครเป็นโนหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวของคนที่ถูกเลือกจากแหวนดีกว่า
เออ เออ ใช่ฮะ อ่าครับผม
ก็คือตัวของโทโนโฮเอรุ
ครับผม
นะครับหรือว่าโกจูวูฟ
โอ้โหไม่เป็นสีแล้วอันนี้เป็นสัตว์เลย
เป็นสัตว์เลยนะครับไม่ใช่เป็นโกจูเรสนะครับคือโกจูวูฟ
โอ้โห เออไม่ใช่ เออ
คือออกเสียงยากมากนะครับผมไม่รู้ว่าผมลิ้นพันกันหรือเปล่า
ใช่ฮะ ครับผม
นะครับหมาป่าเดียวดายที่ไร้สังคมมากเขาเรียกปากดีเป็นคนพูดตรงนะครับแล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังกายที่แข็งแกร่งและจิตใจที่เอ้ยเป็นคนดีนะเป็นคนปากหมาแต่เขาเป็นคนดี
โอ้โห โอ้โห อ่าครับผมเออฮะ
นิสัยรุนแรงฮะถูกไล่ออกจากงานบ่อยๆมากเลย
โอ้โห สรุปมึงคนดีเนี่ยถูกไล่ออกจากงานเนี่ย
เขาเป็นคนเถนตรงไง
อ้าวเหรอ
คือถ้าเกิดว่าอะไรที่ไม่ดีเขาก็พูดตรงๆ
อ่าครับผม
จนหัวหน้างานเขาไม่ชอบก็เลยไล่มันออกไป
อ๋อเพราะว่าเสือกเก่งกว่าหัวหน้างาน
<laughs> คือนิยามคำนี้เลยแต่ว่าด้วยบางอย่างในอดีตครับทำให้เขาเนี่ยไม่มีแรงไปหนาอะไรเลยเนี่ยแต่เขาเนี่ยกลับมาพบกับตัวของเทนกาซอส
เออครับผม อ่า เออครับ โอ้
แล้วก็ดาบแล้วก็แหวนแล้วก็ทำสัญญาร่วมกันแล้วกันทำให้เขานั้นกลายเป็นโกจูวูฟในที่สุด
เออ อ่าครับผม เออ ประมาณนี้แล้วกัน
นะครับต่อไปนะครับตัวสีน้ำเงินของเรานะครับไบยากุยะลิกุโอะ
อ่าครับผม
นะครับก็คือตัวของโกจูไรออนนะครับหรือว่าโกจูเลออน
อ่า แล้วน่ะถูกแล้วล่ะเออ
เลออน
เออเลออนก็ได้
<laughs> อดีตไอดอลอิสระนะครับผู้ทำงานแบบว่าแวดวงการบันเทิงเนี่ยหลากหลายรูปแบบมากยิ้มทั้งวันยิ้มทั้งเรื่องแต่เขาเนี่ยถูกไล่ออกจากเอเจนซี่
โอ้โห เออ โอน โอ้คนดังเนี่ยเออ อะไรเนี่ย
ด้วยเหตุผลว่าเขาเนี่ยเป็นคนวางแผนเก่งเกินไปปรับตัวกับสถานการณ์ได้ดีเป็นคนมั่นใจเกินเหตุไง
อ่า เออ โอ้โหทำไม
เขาเรียกว่ารู้เยอะเกินไป
อ๋อรู้
เอเจนซี่เลยไล่ออกไป
อ่าครับ
เขาเรียกว่าคนที่เก่งเกินเนี่ยเขาจะไม่อยู่
อ๋อ
<laughs> อันนั้นวันเนี่ยเขาเป็นที่หนึ่งในด้านนี้
เออครับ อ๋อ เออก็ต้องมา
เขาเรียกว่าเสือกเก่งกว่าเอเจนซี่
เออ
รู้เยอะเกินไปก็เลยโดนไล่ออกก็เลยต้องมาพึ่งพาตัวเอง
อ่าครับผม โอ้โห อ่าครับผมอันนี้ก็
อ้าวต่อมาคุณแจนฮะก็คือตัวของบากุกามิเลียวกิ
อ่าครับผมยังไงฮะ
นะครับก็คือตัวของโกจูไทเรโนตัวสีเหลืองเลย
โอ้โห ไอ้อะมันไทแรนโนได้ไงอ่ะ
ผมไม่รู้นะเมื่อกี้สัตว์ไป2ตัวแล้ว
เออ เออเออ
อันนี้มันเป็นไดโนเสาร์เฉยเลย
เอออะไรเนี่ย
นะครับก็คือสาวกผู้เลื่อมใสในเทกาซอสนะครับอย่างแรงกล้ามากเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความเชื่อ
อ๋อ อ่าครับผม
ว่าการได้รับดาบศักดิ์สิทธิ์นั้นคือจุดสูงสุดของชีวิตคือความปรารถนาของเขาเนี่ยมาแรงกล้ามาก
โอ้โห อ่าครับผม
นิสัยนี่ซื่อตรงรักสงบแต่ว่าเขานั้นมีพละกำลังที่มหาศาลมาก
เออ อ๋อเป็นคนแข็งแกร่งเออ
เป็นคนที่เข้มงวดในครอบครัวเขาเป็นที่หนึ่งในครอบครัว
โอ้โหครอบครัว โอ้โห
ว่าง่ายแต่ว่าถูกไล่ออกจากบ้าน
เอา กูเดาออกแล้วที่คนที่มาเนี่ยก็คือต้องโดนไล่ออกอะไรสักอย่างหนึ่ง แหวนเลยเลือก
แบบเลยเลือกคนไล่ออกเพราะว่าความคิดไม่ตรงกับครอบครัว
เออ อ่าครับผม
ถึงมือจะเก่งไงก็เมียก็ไล่ออกมา
เออใช่
มึงจะมารู้เยอะกว่าเมียไม่ได้
ใช่แล้วมึงจะมาศรัทธาดาบนู่นนี่นั่นนี่ไม่ได้เออ
ต่อไปนะครับตัวสีเขียวนะครับ
ครับผม
เทกะฮาระ
เออ
เกนจิโร่
เออครับผม
นะครับก็คือตัวของโกจูอีเกิล
อ่าครับผม
นะครับเขาเรียกว่าเด็กมัธยมผู้คล่องแคล่วว่องไวเขาเรียกว่าเป็นคนที่ไวมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเร็ว
โอ้โห เออ
การเรียน
อ่าชักว่าว
แม้แต่ ไม่รู้เหมือนกันนะชักว่าวเร็วหรือเปล่านะฮะแต่ว่าครอบครัวกลับไม่เหลียวแลคุณแจ๊นะฮะ
อ๋อไวไหมอ่าครับผม โอ้โห
แม้จะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยกลายเป็น
เออ โอ้โห
เด็กหนุ่มเนี่ยที่ไม่สนใจอะไรเลย
อ๋อก็คือ introvert อะอยู่
เป็น introvert ไม่สนสังคมรอบข้างเลยเป็นคนที่ชอบอยู่เก็บเนื้อเก็บตัวอยู่คนเดียวทำให้เขาเป็น
เออใช่ อ่า
number one
อ๋อ <laughs> ว่าอยู่คนเดียวจริง
ไม่ต้องมีใครไล่ออกเพราะไม่โดนไล่ออกเพราะว่าเขาโดนไล่ออกมาแล้ว
เออ อ่า <laughs>
คนต่อไปคุณแจ๊คครับ
เอออะไรฮะอุ้ยผู้หญิงอะเนี่ย
อิชิกาวะ ซุมิโนะนะครับคือโกจูยูนิคอน
โอ้โห
นะครับตัวสีดำเลยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นนักสืบหญิงนะครับคือฉายาของเธอนี่เขาเรียกว่าเป็นอดีตนักเรียนฝีมือฉกาจฉกรรจ์ที่สุดในตำรวจเลย
โอ้โห อ๋อ โอ้โห ฉกาจฉกันด้วยนะ
ฉกาจฉกรรจ์มากแต่ว่าเขาเนี่ยมีหน้าตาที่สวยเกินไป
เอาอะไรเนี่ย
ก็คือแบบเอ้ยโดนเพื่อนร่วมงานเกลียด
อ่า ไอ้เหี้ยกูหน้าตาดีไม่ได้
ไม่ได้เขาเลยไม่มีงาน
อ๋อ
รับหน้าที่เป็นงานพาร์ทไทม์ทั่วไปแล้วกัน
อ๋อครับผม
ก็เลยโดนไล่ออกจากงานตำรวจอะ
โอ้โห มันหลอกกันง่ายอย่างวะ
คือหน้าตาดีเกินไปก็เลยโดนเพื่อนร่วมงานเกลียด
อ่าครับผม
ก็เลยเป็น number one ไง
อ๋อครับ
ก็คือสวยสุดในกรมตำรวจ
อ่าอ่า
อย่างนั้นไปนะครับก็คือคนที่โดนแหวนเลือกอ่ะก็คือคนที่โดนไล่ออกไม่ว่าจะเป็นดีเกินไป
เออนะฮะ เออครับผม เออ อ่าเก่งเกิน
เก่งเกินไป
อ่าครับผม
แข็งแรงเกินไปรู้เยอะเกินไปสวยเกินไปโดนไล่ออกแหวนเลือกหมด
อ่าครับผม ใช่ฮะ อะไรเงี้ย อ่าใช่
ผมอยากรู้ว่าคนที่6อ่ะมันจะโดนอะไร
เออ เออ มันต้องมีประวัติไง
มันต้องโดนไล่ออกสักอย่างหนึ่ง
เออใช่
เอาคุณจานะ
อ่าครับผม
ตัวของเทกาซอสบ้าง
อ่ามันคืออะไรเทงกับซอส
หลายคนบอกว่าเฮ้ยเทกาซอสคือหุ่นยนต์ที่ปราบปรามเหล่าหุ่นยนต์เซนไตเนี่ยมาเยอะมาก
เออ เออครับผม
ความสามารถของเขาคืออะไรกันแน่
เออมันเป็นยังไงฮะ
นะครับไอเทกาซอสเนี่ยมันคืออาวุธรูปแบบหนึ่งคุณแจนะ
อ๋อไอ้ถ้าเกิดว่ายังไม่เป็นหุ่นยนต์เนี่ยมันก็คือกรงเล็บเนี่ยไอ้ยาวๆเนี่ยเออ
ใช่มันคือกลเล็บยาวที่แปลสภาพเป็นหุ่นยนต์
เออครับผม
คือแฝงตัวในรูปแบบของดาบประกบมือขวา
เออ อ๋อ
จากสงครามยูนิเวอร์แซลเซนชิ
ครับผม อ่าครับผมยึด
ที่เราซูเปอร์เซนไตเนี่ยมาต่อสู้รวมกัน
อ่าครับผม
นะครับก็คือเทกาซอสเนี่ยได้ยุติสงครามด้วยตัวของเขาคนเดียว
โอ้โหเพราะเขาเป็นที่หนึ่งมาแล้ว
เป็นที่หนึ่ง number one ไงเขาเลยแบ่งรูปแบบแหวนเนี่ยให้กระจายไปไอ้พวกที่ไม่มีบ้านไอ้พวกที่โดนไล่ออกเนี่ย
เอ อ อืม
กระจายกันไป
อืม
นะครับก็ตามนี้แล้วกันตัวเทกาซอสเนี่ยไม่รู้ว่าเขานั้นกระจายแหวนเพื่ออะไรหรือว่าอาจจะ
อืม เออครับผม
รอให้เกิดภาวะคับขันอีกครั้งหนึ่งถึงจะออกมาอีกครั้งหนึ่ง
เออใช่
เหมือนเขาผนึกตัวเองอะรอให้เกิดสงครามคล้ายๆกับคูกะเนี่ยผนึกตัวเองรอให้เหมือนปีศาจตื่นขึ้นมาหรือความชั่วร้ายเกิดขึ้นมาเขาจะปรากฏตัวออกมานะครับมาดูฝั่งของตัวร้ายกันบ้างนะครับ
เออ เออครับผม เออครับผม อ่าครับ ใช่ใช่ ครับผม
ก็คือตัวขององค์กรบิลดันละกันนะครับก็จะมีหัวหน้านะครับ
เออครับผม เออใช่
ชื่อไฟแคนเดล
เออครับผมเออประมาณนั้นแหละ
<laughs> เป็นหัวหน้าที่แบบว่าฝีมือฉกาจฉกรรจ์มากเป็นคู่ปรับของโกจูวูฟเลยก็ว่าได้เป็นคนที่รักลูกน้องเอาใจใส่เพื่อนสนิทอย่างมากเลย
อ่าครับผม โอ้โหย เออ โอ้ครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าหัวหน้าต่อไปนะครับตัวของผู้หญิงบ้างตัวร้ายจะมีทั้งหมดที่เป็นหัวหน้านะมีอยู่ 2 ตัว
อ่าครับ เออครับอ่าครับ
ก็จะมีตัวผู้ชายที่เป็นฝ่าย
อ่าครับผม
และอีกตัวหนึ่งก็คือตัวของโบเก้นะครับเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจ
เออครับทำไมฮะ เออ
เขาเรียกว่าเป็นคนที่แบบนิสัยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่เห็นใจกัปตันและก็ฝ่ายเทคนิคผมไม่รู้ว่าไอ้หน่วยงานมันเป็นหน่วยงานเกี่ยวกับรัฐบาลหรือเปล่านะ
อ๋อครับผม ไม่รู้เหมือนกันฮะเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูในเรื่องนะอันนี้ก็คร่าวๆมาก่อนแล้วกันนะฮะ
ต่อไปนะครับเป็นคู่ชายหญิงเป็นปีศาจที่มีเสียงทั้งหมดชายและหญิง
มีคู่ อ๋อ
นะที่แบบว่ารวมร่างกันเมื่อรักล้นใจก็สามารถขยายร่างใหญ่ขึ้นมาได้
เออ โอ้โหนี่มากาโม่ไว้คู่ชายอย่างเงี้ย
ผมไม่รู้นะ
เออ
อาจจะเป็นปีศาจที่ถ้าเกิดมีความรักเนี่ย
อ่าครับผม
ก็จะสามารถขยายร่างขึ้นไปอีกได้
อ่าครับครับ
นะครับความคิดของเรามากดีกว่า
อ่ายังไงฮะ
สำหรับขบวนการครบรอบ50 ปี
เออฮะ
ที่มีธีมสัตว์ที่มั่วซั่วมาก
ใช่
จากหมาป่า
เออ
มาเป็นไดโนเสาร์
ใช่
แล้วก็มาเป็นสัตว์เทพนิยายเขาเรียกว่าโนหนึ่งมาก
ใช่ฮะ เออ
อ๋อมันเป็นโนหนึ่งจากเรื่องต่างๆหรือเปล่า
อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
สมมติว่าหมาป่าเนี่ยอาจจะเป็นโนหนึ่งในเรื่องของความเดียวดาย
เออ ครับผม
หมาป่าเดียวดาย werewolf
สิงโตก็เจ้าป่าอะไรพวกนี้ปะ
สิงโตก็เจ้าป่าโนหนึ่งเหมือนกัน
เออ ไทแรนโนก็เกี่ยวกับไดโนเสาร์อะเขาเก่งสุด
เขาเป็นเจ้าไดโนเสาร์นะ
เออใช่
ไทแลนโนอ่ะก็คือไดโนเสาร์ที่กินเนื้ออันนี้คือโนหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวอีเกิล
ใช่ เออครับผม สัตว์ปีก
ว่าง่ายเป็นราชาแห่งนกเลยก็ว่าได้
อาจจะเป็นอย่างนั้น
อีเกิล
เออครับผม
นกในตำนาน
เออ
หรือไม่ก็แบบน่ารักหน่อยม้าในตำนานอย่างม้ายูนิคอร์น
เออ ใช่เป็นสัตว์เทพในตำนาน
สัตว์เทพในตำนานและนี่อาจจะเป็นครั้งแรกนะครับที่ผู้หญิงเป็นสีดำเพราะหลายครั้งเนี่ยผู้หญิงเนี่ยไม่พ้นสีชมพูกับสีเหลือง
เออครับ ครับ ใช่ใช่ โอ้โหใช่ครับผม
หรืออาจจะมีสีเขียวปะปายกันบ้างมายแต่ว่าไอ้สีดำนี่เป็นสีที่ทมิฬมากไม่น่าเชื่อเลยว่าผู้หญิงจะเป็นสีดำอันนี้ถือว่าฉีกมาก
เออ ครับผม ครับผม เขาแข็งแกร่งไงเออเขาเป็นตำรวจอะไรพวกนี้แล้วรูปทรงดีไซน์คุณมอสชอบไหมสวยไหม
คือตอนแรกเห็นเป็นภาพโปสเตอร์แรกๆแล้วกันที่แบบมีภาพหลุดออกมา
เออครับผม เออ
ผมนึกว่าเฮ้ยเซนไตในค่ายกิกาสร้างหรือเปล่าเซนไตหนังโป๊หรือเปล่า
อ๋อ อ่าครับผม
คล้ายกันเหลือเกินแต่ว่าดูจริงเอ้ยมันก็ดูเท่นะ
เออ หน้ากากมันเท่นะ
คล้ายๆกับฮีโร่หนังจีนน่ะ
เออครับผม
คล้ายๆกับอาร์เมอร์ฮีโร่
อ๋อละอ๋ออะไรพวกนั้นเออ
ชุดเกราะไงคล้ายๆนะมันเหมือนกับ
อ๋อ
คล้ายๆกับนักรบจีนอะไรเงี้ย
เออแต่วงกลมนี่คล้ายๆโอ๊ตเลยนะวงกลมตรงกลางหน้าอกเนี่ย
ใช่ๆครับคล้ายๆโอ๊ตเลยน่าจะเป็นทุกตัวเลยนะ
เออ เออใช่ใช่
กลมๆคล้ายๆโอ๊ตทุกตัวเลย
โอ้โหก็
นะครับอ่ะเรามาพูดถึงดีไซน์หุ่นยนต์กันบ้าง
อ่าครับผม
ดีไซน์หุ่นยนต์เนี่ยผมว่าเท่เลย
หุ่นยนต์สีทองทองเลยนะ
สีทองเลยมันจะไม่เหมือนกับรูปร่างประกอบเหมือนเอาสัตว์5ตัวมาประกอบเนี่ย
เออครับผม
มันจะไม่เหมือนคราวนี้มันจะเหมือนหุ่นยนต์กันดั้มเลย
เออครับ มันกลายร่างมาจากกรงเล็บไงไอตัวนี้มันน่าจะเป็นหุ่นยนต์แบบมีของทุกสีอ่ะอันนี้ก็เป็นสีแดงใช่ไหมเดี๋ยวก็มีสีดำสีเขียวสีนี่ผมว่าอาจจะเป็นอย่างนั้น
มันสามารถเปลี่ยนหน้าได้เพราะว่าตรงนี้หน้ามันอาจจะเป็นสีแดง
อ่า น่าจะมีแบบหลายสีอะไรพวกเนี้ยเออนะฮะตามไปนี่ไปนะหุ่นยนต์
ส่วนองค์กรตัวร้ายนี่ผมไม่รู้ว่ามันจะจัดในรูปแบบไหนอาจจะเป็นปีศาจที่ต้องการใช้พลังของเทนกัดซอส
เออทำไมฮะ เออ อ่าครับผม อืมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าแต่งตัวในฉูดฉาดน่าดูเลยเออ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> แต่งตัวนี่อย่างกับตัวละครในอนิเมะ
ครับ
ที่จริงมันมีพวกผู้ช่วยเหลือด้วย
เออครับผม
นะครับแต่ว่าเราขอไม่ยกมาแล้วกันเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นตัวประกอบทั่วไปเอาตัวที่มันสำคัญในเรื่องดีกว่า
อ่าใช่ ใช่ก็คือพวกแบบตัวพระเอกกลุ่มองค์กรหุ่นยนต์อะไรพวกเนี้ยฮะ
อ่า
เราก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะฮะที่มาเจาะลึกคร่าวๆแล้วก็มาให้ทุกคนได้รู้กันกับขบวนการใหม่โกจูเจอร์
อ่า อ่า ครับผมถ้าเกิดสรุปง่ายๆคือเกิดสงครามเซนไตอ่ะแล้วก็ตัวหุ่นยนต์ตัวเนี้ย
นะ เออครับ เออทำไมฮะ
มันชนะมันเป็นเทพเจ้าก็คือแบ่งแหวนเนี่ยให้ทั้งหมด5คนเนี่ยที่เป็น
เออ
number one เรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย
เออ
มาเป็นตัวละครโกจูเจอร์ครบรอบ 50ปีของขบวนการเซนไตเห็นได้ข่าวว่าขบวนการนี้เนี่ยจะใช้เซนไตขบวนการสุดท้าย
เออครับผม เออทำไมฮะ อ๋อจริงเหรอแต่มันเขียนว่า
อันนี้ไม่รู้นะ
number one Sentai ด้วยนะคืออะไรก็ไม่รู้
อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน
เออ
อันนี้ต้องรอดูกันต่อไป
ใช่ครับผม
นะครับอ่ะคุณแจ๊คฮะประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวของขบวนการใหม่ที่เรามาอธิบาย
อ่ะ ครับ
อาจจะพูดชื่อผิดพูดชื่อถูกกันบ้างเดี๋ยวต้องรอให้
อ่าครับ
Official ประกาศอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเสียงเป็นยังไงเพราะว่าต้องรอดูในเรื่อง
ใช่ ครับ อืม
นะครับอ่ะต่อไปนะครับ รายการขายเสื้อของเรา
เออทำไมอ่ะมีอะไรอ่ะ
นะครับนี่ฮะหนังแมวนะครับตัวละ300 บาทส่งฟรีกันไป
ครับผม
และก็หนังหมี limited นะฮะอันนี้นะฮะก็ส่งฟรีเหมือนกัน400
ครับผม
บาท
ครับ
ต้องรีบซื้อแล้วเพราะว่าตอนนี้หนังหมาเริ่มจะ
เออทำไมอ่ะ
on air กันแล้วอันนี้คือผมบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้เราทำหนังหมาได้ทั้งหมด
อ่าใช่
99% แล้ว
โอ้โห
นะครับเพราะว่าอีกนิดเดียวก็น่าจะเสร็จแล้วเพราะว่าฉายประมาณเดือนมีนาหรือเมษา
ใช่ใช่ ประมาณนั้นเลย
ประมาณนี้เลย
เออครับ
นะครับติดตามชมได้หนังหมาภาคสุดท้าย on air ปีนี้อย่างแน่นอน
ได้เขามีแบ่งเป็นสอง part ใหญ่ๆโอ้
ต้องรอดูแล้วกัน
ครับผม
อาจจะ part เดียวหรือ2 part
เขา
ต้องรอดูกันต่อไป
ได้ได้ได้
นะครับอันยังไม่ spoil ตอนนี้
แต่ว่าเต็มอิ่มแน่นอน
อิ่ม
เออหือ
หนังยาว
เออ
เขาเรียกว่ามีแต่เนื้อไม่มีน้ำและไม่เลือนด้วย
ครับผม เออครับผม
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีเงินแค่50 บาทคุณแจ๊นะเอาไปทำอะไรดี
เออก็นี่ไง Movie Dog ไง Movie Dog นะฮะก็ระบบสมัครสมาชิกเรามีเหมือนเช่นเคยเลยนะฮะก็50 บาทต่อเดือนฮะก็จะได้เข้า Discord พูดคุยกับคุณมอคุณแจ๊ดทุกวันพุธนะฮะหรือว่าอยากจะไปดูไลฟ์สดที่ช่องนั้นก็ได้ฮะมาคอยแบบส่งค่าขนมให้เราเล็กๆน้อยๆก็ได้เหมือนกันเลยนะฮะ
พิมพ์ไปเลยครับ Movie Dog ฮะ
ใช่ฮะ
MOVIE
เออโหแม่นละ
DOG
ครับผมเออแม่นแล้วนะ
<laughs> มันต้องนึกภาพ
ครับผมหรือแม้แต่อยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยก็ไปที่
Facebook Fanpage for Fun ธรรมดานะครับแล้วก็แฟนเพจ Movie Dog
ครับผม
นะครับสามารถไปกดถูกใจกันได้
เออใช่
นะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจของ For Fun ก็ดี Movie Dog ก็ดี
ครับ ผม เออ
หรือไม่ก็ TikTok
เออครับผม
ตอนนี้นะฮะก็สามารถติดตามได้เหมือนกัน
ใช่ครับก็มีคลิปลงด้วยนะฮะทุกช่องทางเนี่ยสามารถติดต่อพูดคุยกับเราได้นะวันนี้ไม่มีอะไรฝากแล้วฮะ
นะครับ ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
อืม ครับ
สปอนเซอร์เข้าด้วย
ครับผมนะเครื่องดื่มไหม
อะไรก็ได้เครื่องดื่มสปอนเซอร์เข้าก็ได้
ขนมเนี่ยเข้ากับเรามากกว่านะ แต่กินจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บนะ พูดด้วยกินด้วยโอ้โห
<laughs> โอ้โห แล้วตอนพูดมาเนี่ยเศษขนมเนี่ยพ่นออกมาเนี่ย
เออใช่จะเหมือนตอนไลฟ์สดจกข้าวเหนียวกินเนี่ย นึกยังไงนึก ยังไงอ่ะ
<laughs>
<laughs>